อธิษฐานแล้วเด้เขาลือเขาลือกัน
อันไหนเอาอวยพรฮะ
เออเอาก่อนนะก็ต้อง
เอาอย่าลืมไม่รู้
ก็ดีแหล้วเนาะล่ะเนาะโดยเนาะพี่น้องสบายดีเด้อเนาะกันมาต่ออ่าสิตำมีพี่น้องไอ้บัดนี้เนาะอ่าน้องใหญ่จะไปไสพี่น้องเอ้ยอ่าว่าสิสสิให้เพิ่นเบิ่งตอนตำมีน้องน้อยมาเบิ่งก็ได้เจ้าอีละนั่งตรงนี้ก็ได้
เงียนไว้
อยากคู่อยู่บ่
สบายดี
โดยตลาดบ่ล่ะคือเป็นแบบนี้
ร่างเลย
น้องใหญ่มามาสบายดี ปิดปิดก่อนนี่แหละโทรศัพท์นะติดลิขสิทธิ์โอเค
หอนเด้อ
บ่บังกล้องเอื้อยเด้อสบายดีก่อนคือเหมือนแท้
สบายดี
สบาย
เสียงเพิ่นบัดนี้กลายเป็นแปลกเลยเด้
บ่ ลาอยากบ่กินน้ำเฮาบ่
อิ่มเลย
อิ่มเลย กินน้ำเนาะ
เขาบอกแล้วเขาจำจะกินอะไรแล้ว มีแห้งไหม
น้องใหญ่มันหนังอยู่พี่ก็ได้ มันเห็นแต่ละผาก <laughs> ลงมันหนังอยู่ลุมเอาเผ็ดอยู่บ่น้องใหญ่
เอาเผ็ดเผ็ดเผ็ด
มาจุดโตมันแดดได้
โดนน้ำพายเลยแหละ
ตามบอก
อืมหมูจำเพชรได้ลูกน้องกินได้อืม
มาเบิ่งเด้อนี่เด้อไอ้ตามแบบใดนี่เลี้ยวมาเนี่ยปีนหลังใส่ที่หูบอกหรือว่าจะตามเป็นอยู่บอก
เป็น
เป็น
เราตามกินอยู่ดิ
บอกเอ้าอันมักนาวมักมักเล่นว่านี่ไปใช่ปะ
บ่เห็นบ่ในกระเตาะนี่
คือว่าหัว น้องใหญ่เบิ่งดูนะคะเห็นบ่
ใช่
เดี๋ยวนี้
เบิ่งแน่เวลาเอซี่ฮะลูก
ไม่ใช่
เบิ่งนะคะเอ้า
หมดแล้ว
ต้องใส่ยังวาง
เอาไปไปไปเห็นยัง
บอกได้ว่ามามาแต่เอื้อมีมากอกน้ำไหนว่าไป
เขาเออเขาตามกินบ่
ไปตามจะตามเมื่อวานนี่บอกว่าคือหยองแต่หัว
เพื่อคอยหนองเลย
มันห่อนเนาะก็อันนั้นแหละหลากับเป็นหลีกินอยู่พุ่น <laughs> เขาอยากบอกกูจะกินน่ะนะค่ะค่ะก็ยังบอกกล้าเลยดิ
ปลาเว้ยพี่น้องเหงื่อแตกเลยข้าสลัดตามมือไปกินน้ำสลัดได้
มันแสบเกินเลยมันเผ็ดใช่ไหม
บอมันแซ่บในในในห้องในแบบของเฮานะมันไปกินได้
แซ่บแต่ว่ามันมันอันเราตำ
เป็น
หมองใส่หมี่ก็แซ่บเลยค่ะ
ไม่ว่าสลัดหมักเป็นวิ่งหมักเป็นยังไงหมักกินแบบออกเปรี้ยวๆเนี่ยแหละก็ไม่เผ็ด
เผ็ดๆเนาะ อ้าวจะใครเอาไปวะหรือว่าเพิ่นเก็บมันบอกเก็บเอาเมียนต่างหากบอกโอ้ยนี่เด้ให้น้องใหญ่หาบ่เห็น
อืม
เวลามันนั่งนะแม่นมันบ่เห็นมันเห็นหาผู้เดียวนี่อ้าวมันมันแม่นอยู่บ่วะ
มาเย็นเนี่ย
เพื่อว่านี่มันมันหลายกว่านี้เนาะวะ
ตัดออกเลยเด้อ
โหดหลาย
ตัดออกเลยเด้อ
บ่ได้ยินดอก
อย่างงี้
อยู่บักสุก
บอกตัดออกเลยเด้อ
ลิ้นไม่กว้าง
ไหว
อย่าลืมได้ตัดออกเลย
เลย
มันบ่เห็นเหรอวะ
ยัง
มันบ่ได้ยินดอกมันจะอยู่ลุ่ม
นะ
บอกกันจะพังมึงจะตัดออกเลยเด้อ
เริ่มลิ้น
เขาว่าอย่างงี้นะ
ตลาดแต่ว่าแซ่บอยู่บ่อันปลาแดกอันนี้
มันหวาน
บ่
อืม
กระเต้งอยากลิ้นอืมหมูพอรกตุกุม
อืม
มันแซ่บอยู่แต่มันหวานเพราะว่าเขาปรุงมาเรียบร้อยเด้
สะอาด
บ่ละ
เนี่ย
เดี๋ยวบอกเป็นหยัง
ไม่ยัง
เอารูปตามบอกเอาไปเลย
อะไรของเธออย่าได้อย่าอย่าไม่กินได้สินะบอกอย่าแล้ว
มันตำ
อย่าแล้วได้แล้ว
บ่เขาตำแล้วแต่ว่ามันตำบ่นั่นบ่เบิดหั่นนะ
โอ้ยไม่กินได้สินะ
อู้ลืมมึงตำอยู่ทางเครื่องนั่นนะเพชรดิบแค่นี้เนาะ
โอ้กล่องน้องลาตีงามเลย
นั่งอยู่นี่บ่เห็นนะ
บอ
เห็นแต่ขาเลยอะนะ
บอบ่เห็นยังเห็นในบออะ
เออลืมตำบักเพชรก็เป็นบ่คนเฮานี่
ทางมันหน่อยเห็นไหม
หมดแต่เว้ากัน
เอาเนมจะกินหลายฮะ
มันอะไร ไอ้กูว่ากูไอ้ ไปเลย
อืม
ล้างนี่ใส่ก่อนเด้อ
ไปไล่ทำไมทำเนี่ยลูก
ละพวงใหญ่
อืม
เอา
ละเจ็บ
ไปมัดผมห้าอย่างกันเด้อบ่
เวลาใส่บวงพริกเวลาใส่บวงพริกให้เรามันผูก เอาซองก็ได้
เอาไว้กินแจ่วเวลามีหมูม่วงตามทางเลยเนาะ
กินมังหมอแซ่บเลยเนาะ
อือหือเอาสบายดีเด้อลืม
เขายังเคยสบายดีจ้ามันบ่แต่ก็จำได้เนาะ
ไม่ใช่
ไปมันมีผงละกลางของเกลือ
มื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อนเนาะ
เป็นมือพักผ่อน
เอาบ่แม่จะเอาน้องวันนี้นำ
เอา
เอา
เอามาแต่เช้านี่ก็ดีแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
แซ่บๆน้องมาเด้อมาเด้อยังบ่ทันแล้วแล้วนี่เวลาเรากินน้ำพร้าวบ่ได้ดอก
แช่มาจากอันเนี้ย
มันออกหวานบ่
มันสีเขียวน่ะ
หมดมันมันบ่เผ็ดค่ะว่ามันมันต้องแกงเผ็ดเลยอืมเป็นในปลาแดกมันจะบอกอะไร
อืมแอกร้าน
มันหวาน
เจอใส่น้ำตาลอีกไหมข้างล่างเจ๊แบบนี้นะติพอจะกินเองเนี่ย
อืมจากมันเปลี่ยนเลย
เอาเทมันจะนี้เลย
นี่บ่บ่เค็มบ่ล่ะ
ป้าที่บ่เค็มเลยนะบอบ่เค็มดอก
อืมมะม่วงจ้ะนะ
อืมเอาลูกเอาไปล้างเดี๋ยวไปล้างเอาบ่วงเอาเอาบ่วงว่ะเอาเวียก่อนแม่ว่าพิษเอามันคือตกที่ดินบ่นะ
อืมเอาเอาเลยบ่เอา
อืม
ยาย
เอากระสดน้ำมันห่อนพ่อแม่พี่น้อง
ยายนะ ยายไปได้ไปเอา
มันนี่ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อมันนี่หมดกิน
เอายัง ไปไปเอานะเด้ไปเอากระแจรถน้ำมู
อืม อืมพี่น้องเอ้ย
อืม
ตามเรียบร้อยมีมี
โอ้ใช่
ไปละ
น้องละตีเบิ่งแหน่โอ้
เหียแล้วเนาะให้เบิ่งไปให้เบิ่งมาล้างมือก่อนเด้อเพื่อนเด็ตามแล้วเลยพี่น้องเอ้ยอืมน่ารักแล้ว
เอาเลย อ่ะแม่จะจบคลิปเลยบ๊ายบายเอาสบายดีนะลูก
สบายดี
ยังไงลูก
เอาอย่าเอาเอาหมีมาก่อน
มากินไหม สบายดีน้องละตี
สบายดีพวกเผาหมัดหลายกินกับก่อนตามมันเสียนะ
โดย สลากกระเทเขาจบคลิปยังไงพ่อแม่เนาะกล่าวคำ
บ่บ่เผาหมัดให้เอ้ยก่อน
อันนั้นเอา
ว่าสบายดีเด้อ
เอาสลีปที่
น้องสาวเนาะ <laughs> บริกินจักเถื่อเลยมื้อนี้สิหมันผมให้แล้วหมันให้เอ้ยก่อนเวลาก็กินไปแต่แซ่บ
เออคนจะลงไปเอารถคลิปเดี๋ยวขอยังไม่ได้จะคลิปยังไงเอาลืม
หนังแล้วแหละ
รอลืมว่าอันจะเปิดกล้อง
เอาเปิดอยู่
เขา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 ถ่ายคลิปว่าแบบกันเองเลยเนาะมีที่ว่ายังก็ว่า
เว่าปกติเว่าปกติเลยพี่น้อง เอ้าเขาบอกได้ว่าอันแนวบดีเนาะเขาก็ว่า
แต่นั่นแหละเขาแบบเบาหลินเบายังกันเลยหนนะ
มัดก่อน เป็นตาแสบเลยอะล่ะกินนี่มัดผมเพิ่นมัดผมให้ก่อนพี่น้องบ่ได้กินเนาะยังบ่ได้กินอยู่
แซ่บพ่อแม่พี่น้อง ตกใจไฟ
โอ้ยล่ะ
สลัดหนาบ้องดำเนี่ยมาอยู่ในกล่องน้องลาตีนาขาวจนวันเลย
โทรศัพท์เฮานะ
ยังดำคือเก่าได้ไหมล่ะ
แม่เราข้าวงามเธอเลย
มัดมัดอีละมัดกินก่อนนะ
แม่ดำจะกระหักอยู่ว่าอะไรลูก
หัก
มันบ่เกี่ยวกับความหักไม้ดำเนาะ
โอ้ยเฮาเป็น
เมื่อเฮ็ดอีละ
เป็นละติเอ้ย
น้องผมเถอะลูก
ผมมันสิหล่นนะ ไหวคือเป็นอันนี้วะแป้ง
แมวน้องมานำมาบ่ เป็นน้าแมวน้องมาลินนั่นเด้อ
โดย
เอาหน่อยเอากินอีหลาทางหลังนะเอาบ่วงตักเด้อ
มาแล้วถ้าถ้ากินพร้อมกันเลยทุกอย่างเอา
แล้วแต่
ข่อยสิกินเอง
ว่าบ่วงได้ล่ะเด้อบ่เอามือเด้อมันเปื้อนเดี๋ยวบ่วงนะ
ข่อยกินกับไม
เปื้อนบ่จักบ่วงก่อนดูบ่วง
ข่อยกินกับไมกี้
เพื่อน
เอาบ่วงมาให้เอื้อยนะนั่งก่อน
เมลตีนะของเรา
เดี๋ยวแม่ไปนั่นไปแรงแม่ไทยร้านทักกับเอราตีเด้อแล้วเอา
เดี๋ยวล่ะ บ่กินบ่
สวัสดี
กินอะไรได้น่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินตำหมี่น้ำกันเด้อ
เจ้ากะ ตำมงข่อยก็กินผู้เดียว มียังสิช่วยเขากินอีกเจ้ายังจะค่อยจ่อยได้เออค่อยตุ้ยแห้งกว่านี้ได้
เอา ยับมาพี่ละ อื้อน้องใหญ่นั่งดีๆมึงเอากระติกออกบนหนังนั่น
เอามาพี่กระติกฮะสิกินน้ำเนี่ย
บอกเอาไปให้แม่ลาเอาขึ้นเทิงก็ได้บ่เปื้อน
บ้าเจ้าเขียนสุด
ไอ้ทองมาเด้อ
เจ้าอย่าลืมเด้อตัดออกหน่อยเด้อ
ขออภัยเด้อ
ขออภัยส่งเอาพี่
อืม
เอาตั้งหน่อยดิ
น้องมา เด็ก
เบิ้งเบิ้งแม่ที่เอาให้
นั่งทางน้องใหญ่ก็ได้
เบิ้งแม่ที่เอาน้ำให้
เอาบอกลงก่อนละยืนยืนกินบอลลูนนะ
เอา อืมมันเผ็ด
ห่อนรีหลาย
เผ็ดบ่เอาเอากินแม่สิกินน้ำนี่ลูก
อย่าให้มัน
เอาจอบมันก็ลายนี่มันไปใช้มันบ่
ให้มันก่อน
เป็นยังไงจ้างบ่
บ่เอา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 
กินล่ะ
บ่ลูก
บ่ฮู้
เป็นน้ำปลาแดกหน่อยละเนาะปลาแดกคือหวานแท้มันแซ่บเลย
สร้างมันเถอะบ่แซ่บก็กินมันมา
มาจ้ะ
เสียดายแล้วเนาะไปตำนะ
อ่ะสรุปนี่แม่มาเป็นผู้ตั้งน้ำสิเจ้าบ่เนี่ย
ใครกินซื่อ
เอาข้าวกะว่าค่ะอันนี้
ป้าห่อนเลย
ๆเออ กูก็ว่าอยู่แต่เก่ากู
ป้อนลูกเนี่ย
เต้าเผ็ดบ่แซ่บใจ
ป้อนเท่านี้แม่
ไม่ล่ะแต่เก่าเฮาเป็น
กิน
เป็นเวลาช่วย
กินเลย
เวลาแต่เก่าเพิ่นเฮาเว้าอันเว้าคมแต่เก่าเพิ่นเฮาเว้าอันชายมันใหญ่นี่
อันใด
ไอ้เฮาลืออันที่ทานแล้วเด้เฮาลือเฮาลือกัน
อันใดเอาอวยพรฮะ
ขอบบุญขอบคุณ
เออเอาก่อนนะแต่เก่าเฮาไป
เอาอย่าลืมไม่รู้
ก็ดีแหละน้อยละเนาะ
เฮียนไว้
เขาเรียนมา
เดี๋ยวแม่สิไปลงนี่ก่อนเจ้าอวยพรแม่นี่เราไปมากับซึ้งๆได้
เพิ่นว่าเพิ่นว่าอะไรเพิ่นว่าอะไรล่ะ
เจ้าต้องแบบนี้เด้อลูกเด้อ เวลาเขาอยากอวยพรให้เจ้า ขอบคุณขอบคุณแม่หลายเลยเด้อที่เบิ่งแยงลูกทางน้องแงน้องน้อยให้เจ้าอยู่ดีมีแยงเอออันนี้แสดงมึงละครบ่เนี่ย
คือแล้วเนาะ
ตัดนี่ตัดออกเลยลืมไปเปาหลินมาหยอกกันอยู่
เราลิ้นอย่าแล้วเนาะ
แล้วว่าว่าอะไรอ่ะแต่เก่าไปบอกอันนี้เนาะ
บ่แล้ว
ก็เว่าเป็นก็ดีเลยเด้
เฮ้ยเฮ้ย
แซ่บแซ่บพี่น้อง
มาดูมาจ่องกินไหม
แซ่บ
ไป
อันนึงไปให้กินน้ำ
กิน
ไป
ละจะบักน้ำตายแล้วตาย
ไปมากินด้วยกัน
กินน้องใหญ่ไอ้ทงบ่กินบ่
ในห้องสรุป
รับใน
ไอ้ทองบ่กินบ่เสร็จ
อย่าว่าลินให้ลูกในคลิปนะ
บ่ว่าลิ้นนี่แหละบ่ว่าลิ้น
เขาจะห้าว่าเจ้านะคะลูก
ต้องกิน
จักเอาเลยเด้อตัวอะไรที่มันบอกไปตาฟังเด้อ
ไอ้ทง
ยังเขาหันถล่มติ๊กน้อยหันนะ
ไอ้ทงเก็บตำมี
พูดจะปลุกเลยทางนั้น
ไอ้ทงโอ้ยยา
ได้อันเดียวเจ้าเดี๋ยวตัดอีกเจ้าเชื่อบ่
บอกว่าปกติเลย
บออันเรื่องนี้แหละบริปกติสำหรับเจ้าสำหรับเจ้าปกติแต่เอฟซีพวกที่เบิ่งบ่หักบ่ดีเข้าใจ
มันก็ว่า
เข้าใจ
โด
ไปก่อน
ทำไปเพชรก็น้ำเลยเถอะ
คอยไปลงคลิปก่อน
ก็เรียกว่าเสีย
จะไปเลาะลงทางใดหลาวันนี่คือลงไวสัก
จักขี่รถไปขี่รถมามันตรง
อืม
เพราะว่าสัญญาณมันแรงในรถ
สัญญาณกับอันบ่มีพี่น้องไอ้แถวนี้เนาะ
โดเขาก็บอกตังแล้วก็ขายจากชิบลักหิน
โอ้ยสติ๊กมีหลายอันแท้คอเลยจังอันนี้
สติ๊กหลายอัน มาเจออัน
เบิ้งเนี่ยทาปากแดงเอาห้อย
สิไปใช้ฉลาด
ยังบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องไอ้มากันเนาะทางไอ้หล่าเพิ่นน่ะมาแรงพุ่นแหล้วสิพาคุดอันนั้นพักซอยน้องไอ้หล่าเนาะ
บัดเจ้ามาชื่อน้ำก้อนมาเลยเด้อ
โดย
อ่าน้องใหญ่ก็เฮ็ดได้ล่ะเด้อ
มาน้ำข่อยอยู่นั่น
เจ้าก็คุดคือกันซอยกันจังแล้วไว้
เออเขาจะมา
ขันเจ้ามาบ่มาแล้วก็ยาบ่ได้มา
มาสิ ผมมังไว้เห็นว่าผมสั่น
ชื่อมาแดย่างย่างบ่ได้ไปชื่อ
เล่นเพชรเลยจริง
เฮ็ดบ่
อืม
เจ็บหัวเข่า
ลงเพชรแต่อยากกินหนามันเฉย
อืมอิ่มละเล่นน้ำน้ำมันดูกินก่อน มีจอกอันเดียวบ่
ๆคือว่าจอกลายอันเลย
จอกมีหลายอันอยู่
เพื่อนเนี่ย
แห้งกินแห้งอ้วน
อิ่มบ่ล่ะ
โอ้ยเกี่ยวหัวใจไว้ตายเฉยเลย
อีหยังล่ะ
งัวมันแหละใส่แป๊บหูลูกเรากับปีนเลย
อืมโดย เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกาสิจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้กะ
ต่างเพศเอง
มาเจอเวลาเพิ่นอยู่เลยพี่น้องเนาะพอดีกะพากน้องเพิ่นตำเนาะ <laughs> โดย อ่าแซ่บไว้ล่ะ
แซ่บ
โดย เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนในล่ะเนาะถ้าพบพ้อกันมื้อแลงเด้อพี่น้อง
โดย โดย
โดยจากคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะ โดย
โดย
เออ
สบายด
สบายดี
ี